คุยกับตัวเองวันนี้ ผิวแทนขึ้นแบบล้านเท่ามากๆ แล้วก็คือเพิ่งกลับมาจากโอกินาวานะทุกคน เราไปดำน้ำมา โอ้ my god ก็คือสีผิวก็คือแบบน้ำผึ้งเข้ม แล้วคือหลังเว้ยก็คือลอก ผิวเราไม่เคยลอกมาก่อนในชีวิต นี่เป็นครั้งแรกที่ผิวลอก แล้วตอนนี้ก็คือคันยิบยิบมากๆนะ ไม่อยากจะเชื่อเลย เพราะว่าคือแดดมันแรงมาก แล้วคือแบบเราอะไปดำน้ำที่ไทยแบบ freedive ใช่ปะมันก็จะไม่ได้ใส่wetsuit อะไร ก็คือใส่แบบบิกินี่แล้วพอไปดำแบบหมู่เกาะสุรินทร์ซิมิลันทางใต้อะแบบสมุยเกาะเต่าอะไรเงี้ย คือไปก็คือไม่เคยเลยนะที่ผิวจะ burn คือมีความเข้มขึ้น of course แล้วเราเป็นคนแบบผิวแทนก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะผิวแทนหรือเปล่า มันก็เลยทำให้ผิวเราดูดแดดดีมาก แต่ก็ทำใจอยู่แล้ว เวลาไปทะเลก็คือต้องผิวเข้มขึ้น แต่อันนี้ก็คือไม่ใช่ผิวเข้มธรรมดาผิวเข้ม และก็ลอกคราบออกมาตอนนี้ที่หลังแล้วคือแบบเป็นคราบแบบเหมือนงู แบบเป็นลายแบบ น่าเกลียดนิดนึงอะนะ แต่ก็มันเพิ่งกลับมาด้วยหนึ่ง แล้วเราก็พยายามจะแบบนวดน้ำมันทาอะไรลงไปที่หลังให้มันชุ่มชื่น มันจะได้ไม่ระคายเคือง เพราะเรารู้สึกว่า that's the key ที่ทำให้ผิวไม่ระคายเคือง แต่คือแบบคันยุบยิบ คันยุบ คันยิบ คันยุบยิบ ตืดตืดตืดมาก แต่คือใดๆก็คือเป็นทริป คือเราไม่ได้ดำน้ำมานานมากเว้ย เราน่าจะเคยเล่าให้ทุกคนฟังแล้วเกี่ยวกับเรื่องการดำ free diving ใช่ปะ คือเราเคยดำทั้งสกูบาแล้วก็ free dive สำหรับใครที่สนใจ เคยเล่าแล้ว คือสาเหตุที่ คือแรกสุดเลยเนี่ยเราไปดำสกูบาก่อน สาเหตุที่เราไปดำสกูบาไปดำน้ำเนี่ย มันเป็นเพราะว่าเรากลัวทะเลเว้ย เรากลัวความมืดในทะเล เราแบบกลัวความแบบสีเข้มของน้ำทะเลที่แบบมองลงไปแล้วมันไม่รู้ว่าข้างในมันมีอะไร ข้างใต้ทะเลมันมีอะไร เพราะเราโตมากับนิยายปรัมปราแบบอ่านพวกสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาแบบเกี่ยวกับอะไรอะแอตแลนติสหรือว่าอะไรที่มันเป็น mystery ที่เพราะเราอยากเป็นนักโบราณคดีใช่ป่ะตอนเด็กๆเราก็จะชอบอ่านอะไรพวกเนี้ยพอรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันตื่นเต้นจังเลยมันน่าค้นหาแบบประเทศเราโลกเรามันมีอะไรมากกว่าที่เราคิดอะไรเงี้ยแล้วก็ใต้ทะเลคือเป็นที่ที่แบบถูกค้นพบถูกลงไปสำรวจอะน้อยมาก ประเทศเรามีน้ำ70%ใช่ป่ะ แล้วไอ้ ocean เหล่านั้นเนี่ยมันเราสำรวจไปได้แค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ของ ocean เองนะ คือมันมีอะไรมากมายใต้นั้นอีกเยอะมากที่เราไม่รู้ว่าแบบมีอะไร ใครจะไปรู้อาจจะมี mermaid จริงๆก็ได้ หรืออาจจะมีสัตว์อื่นๆที่เราไม่เคยรู้จักใต้น้ำนั้นอีกก็ได้ เข้าใจปะมันยิ่งทำให้เรากลัวเว้ย เพราะว่าเราโตมากับเรื่องราวพวกนี้ แบบมันไม่รู้ว่ามันมีอะไร มันก็จะกลัว get ปะ ซึ่งทางเรานั้นก็รู้สึกว่า เฮ้ย กลัวนักใช่ไหม <laughs> เป็นคน hardcore นิดนึง วันก่อนก็เล่าให้แบบน้องในคลาสฟังทุกคนก็แบบ เฮ้ย เป็นคนอย่างนี้เหรอ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ก็เออใช่อะไรเงี้ย คืออะไรที่เรากลัวเราจะพาตัวเองไปทำ เพราะเรารู้สึกว่าเราชอบ challenge ตัวเอง เราชอบตัวเองออกจาก comfort zone เพราะเรารู้สึกว่าการที่อยู่ใน comfort zone มันทำให้เราเรียนรู้น้อยและเรียนรู้ช้า เออ การที่ออกไปทำอะไรที่เรารู้สึกว่า เอ้ย คือมันแล้วแต่อย่าง โอเคไหม มันไม่ใช่ว่าทุกอย่างที่ uncomfortable เราจะต้องไปทำ เพราะบางอย่างก็คือมันก็ไม่ได้ มันก็คือไม่ได้ เรารู้ตัวเองดี เราอยู่ในจุดที่เรารู้ตัวเองดี แล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ย ธรรมชาติมันไม่ได้เป็นสิ่งที่มันน่ากลัวแล้วก็สวยงามในเวลาเดียวกัน เราก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย เราอยากรู้อะ มันเป็นความ curious ว่าแบบมันมีอะไรนะ ลงไปดูให้รู้ไปเลย จะได้ไม่ต้องกลัว แล้วเราจำได้ตอนที่เราไปเรียนสกูบาเราก็ลงไปเรียนสมัครเรียนสกูบาที่เกาะเต่าเลยเว้ย แล้วตอนนั้นที่เราเรียนคือเรียนคนเดียว ไม่มีเพื่อนเลย ไม่ได้ชวนใครด้วยหนึ่ง แล้วก็ตอนเวลานั้นช่วงเวลานั้นไม่มีทีมไหนมาเรียนเลย มีแค่เราคนเดียว ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะว่าไม่ใช่ season หรือเปล่าหรือว่าอะไร แต่คือมันก็ไม่ได้ คือน้ำมันขุ่นมากทุกคน เราจำได้เราไปเรียนแล้วคือ visibility คือแบบโอ้โหแย่มากไม่เห็นอะไรเลย คือครูแค่แบบออกไปประมาณ2เมตรอะเราไม่เห็นเขาแล้วอะเออแล้วเราเรียนกับเขา2คนอะคือเรามี part ที่แบบเขาให้ลองใช้แบบเข็มทิศใต้น้ำแบบให้ปาทิศนี้นะ แล้วเดี๋ยวครูจะรอที่ทิศนี้ แกฉันทำไม่ได้ แล้วฉันแบบ thank God มากที่แบบครูแบบในใจก็คือแบบเฮ้ยหันไปคือมีแต่แบบความฝุ่นความคลัก ไม่เห็นอะไรเลย แล้วเราในใจเราก็คือแบบแค่น่ากลัวมาก น่ากลัวมากๆจริงๆ เคยลงไปในน้ำที่แบบมันขุ่นมากปะคือเราแบบไม่เห็นอะไรเลยในใจก็คือแบบโอเค เราเชื่อมั่นในความ professional ของคุณครูว่าเขาจะหาเราเจอ เราก็เดินไปเรื่อยๆค่อยๆเว้ย แต่มันเหมือนแบบในหนังแบบ Discovery Channel ที่แบบลงไปในทะเลลึกมากๆ ทั้งที่ตอนนั้นมันไม่ได้ลึกขนาดนั้น มันประมาณ 5 เมตรหรืออะไรเองอะแต่มันแบบน่ากลัวมาก เราจำได้ ก็จบ Scuba Open Water ใช่ปะไม่ได้ไปดำเลย เพราะว่าตอนนั้นเพื่อนเราไม่มีใครดำน้ำเลย ใช่ แล้วเราก็เลยไม่มี buddy แล้วเป็นพวกแบบไม่ initiate ที่จะไปกับใคร ไม่ไปกับคนแปลกหน้าด้วยอะไรเงี้ย ก็เลยกลายเป็นว่า เฮ้ย สรุปไปเลยว่าสกูบ้าไม่ใช่กีฬาของฉัน เพราะว่ามันต้องมี buddy ไปดำ แล้วก็อะไรต่างๆ อุปกรณ์ คือมันต้องเช็คหลายอย่าง เพราะว่าการเอาตัวเองลงไป แล้วก็ อ๋อ อีกหนึ่งเรื่องที่รู้สึกว่า เออ สกูบ้าแบบ say no to scuba คือดำได้ ดำได้ ไม่ใช่ว่าดำไม่ได้ ไม่ได้ say no ขนาดนั้น แต่แค่รู้สึกว่า prefer free dive มากกว่า เพราะว่ามันขึ้นเครื่องบินอะมันต้องพักก่อน มันจะขึ้นเครื่องบินเลยไม่ได้ เพราะไม่งั้นมันจะมี อะไรนะ air sickness เขาเรียกอะไรแบบมันมี bubble เกิดที่ข้อต่อ ถ้าสมมติว่าเราไปดำเลยเร็วๆ เพราะว่าจริงๆแล้วเวลาเราลงอะแทงอากาศเรามันไม่ใช่ออกซิเจนนะ มันคือแบบไนโตรเจนผสม ทีนี้เนี่ย ร่างกายมันยังมีไนโตรเจนอยู่ในร่างกาย ถ้าเราไปขึ้นเครื่องเลยเนี่ย ไอความดันอากาศเวลาเราขึ้นไปเนี่ย มันจะทำให้ bubble ในร่างกายของเรามันแบบทำให้ใหญ่ขึ้น คือเอาเป็นว่าฉันจะไม่ให้ความรู้เรื่องนี้ เพราะว่าฉันไม่ได้เป็น professional โอเคไหมไปหาข้อมูลเพิ่มเติม แต่เอาเป็นว่ามันขึ้นเครื่องเลยไม่ได้ มันต้องรอแบบประมาณ 48 ชั่วโมงอะไรเงี้ย 48 ป่ะวะ หรือนานไป ประมาณนั้นอะซึ่งก็ไม่สะดวก เพราะว่าฉันดำเสร็จฉันก็อยากกลับบ้าน <laughs> หรืออะไรยังไงมันแบบ condition มันเยอะเอาจริงๆ ก็เลย งั้น ไปเรียน freedive ดีกว่า ช่วงนั้นมันเป็นช่วงเริ่มของการที่คนมาเรียน freedive จะมีอยู่ช่วงนึงที่คนโอ้โหไปเรียน freedive กันเยอะมาก get ป่ะแต่เราอะเป็นคนพวกแรกๆที่แบบไปเรียนเลย ก็ ที่ไปเรียนเพราะว่าได้ยินมาว่าแบบเอ้ยการเรียน freedive การ freediving เนี่ยก็คือการแบบลงไปใน one breath แบบ one breath ก็คือแบบหนึ่งลมหายใจเท่านั้น แล้วก็กลั้นหายใจลงไป ทีนี้ความที่กลั้นหายใจลงไปเราก็อยากทำให้มันถูกต้อง ก็เลยลงเรียนเหมือนกัน แต่รอบนี้มีเพื่อนเรียนด้วย ไปเรียนแล้วก็ไปฝึกวิธีการที่ถูกต้อง แล้วก็จริงๆมันก็ค่อนข้างอันตรายเหมือนกัน ถ้าสมมติว่าเราทำไม่ถูกวิธีอะไรเงี้ย เพราะว่ามันก็มีคนที่ แบบตุย แต่ก็ไม่รู้ มันมีคนตุยจริงๆ แต่แบบเราไม่ได้พูดกันอยู่แล้วถูกปะ เพราะฉะนั้นการเรียนให้มันถูกต้องก็คือเป็นเรื่องที่ดี ก็ไปเรียนเว้ย ตอนนั้นจำได้ก็คือเรียนแล้วก็ดำผุดดำว่าย ก็คือค่อนข้างเป็นคนที่เหมือนเป็นคนเรียนเก่งอะเราเป็นคนเรียนเก่ง <laughs> หมายถึงว่า เรียนอะไรสอนอะไรเราก็คือทำได้หมดอะไรเงี้ย แต่ตาแตกเลย เพราะว่าความดันแบบเราต้องกั้นหายใจลงไปใช่ปะแล้วสิ่งที่เรา ค้นพบก็คือแบบเฮ้ย มันเงียบสงบดีจังเลย get ปะคือตอนเรียนสกูบ้าลงไปอะเราจะได้ยินเสียงเวลาเราหายใจเข้า regulator ของเรา แบบทำไม่เหมือนอะแต่ว่ามันเป็นเสียงลมหายใจของเราแบบที่สูดลมหายใจเข้าลมหายใจออกผ่านทางปากของเราตลอดเวลา แล้วเราจะได้ยินเสียงเงี้ย ตลอดเวลาแบบมันเงียบมากได้ยินแค่ลมหายใจของตัวเองอะ มันเป็นอะไรที่ peaceful มากอะทุกคนเราชอบ feeling นั้นมาก ลงไปแล้วมันแบบ เงียบจังเลย ใต้น้ำมันเงียบมันก็มีเสียงบ้างนะแบบบางทีเราได้ยินเสียงปลากินอาหารด้วยนะเว้ยแบบงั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 บอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่ามันเป็นเสียงที่ ดีจังเลยอ่ะเหมือนหลุดออกไปนอกโลกแล้วบรรยากาศใต้น้ำมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเหมือนเราอยู่ดาวอื่นอ่ะ เหมือนเป็นนักบินอวกาศอ่ะได้ออกไปนอกโลกอ่ะได้ไปที่ที่แบบ คือปลาเป็นสิ่งมีชีวิตอีกแบบหนึ่งใช่ปะก็ถือว่าเป็นเอเลี่ยนเหมือนกันปะก็คือไม่เหมือนคนอ่ะแล้วเราได้ลงไปดูชีวิตเขาได้ลงไปดูแบบ สภาพการเป็นอยู่ของเขาที่มันแตกต่างจากเราทั้งที่เราห่างกันแค่ไม่กี่เมตรแล้วเข้าใจปะแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบ เฮ้ย Amazing อะ แล้วเราอยู่กับตัวเองจริงๆ เพราะว่ามันมีแค่เราเท่านั้นกับลมหายใจของเราตอนที่เราดำสกูบา get ปะแต่ freedive เนี่ย เราไม่ได้ยินเสียงลมหายใจตัวเอง ทุกอย่างเงียบมาก เงียบเลยอะแล้วเรารู้อยู่กับตัวเอง ดูว่าตัวเองมี limit แค่ไหน เคลียร์หูแบบลงไปยิ่งดำค่อยๆลึกมันแรงดันมันจะเยอะ เราก็ต้องค่อยๆเคลียร์หูให้แบบลงลึกขึ้นลึกขึ้นลึกขึ้น จริงๆการ freedive เนี่ยลงได้พอๆกับสกูบาเลยนะ มันไม่ได้แบบถูกจำกัดว่าแบบเอ้ยสกูบาดำลึกได้เยอะ freedive ดำลึกไม่ได้เยอะ คือไม่เกี่ยวเลยนะ freedive ดำได้เหมือนสกูบาเลย แต่อยู่ลงไปได้ไกลแค่ไหนก็อยู่ที่ลมหายใจที่อยู่สามารถเก็บได้ คือคนอยู่ได้นานก็มีเยอะมาก ก็คือต้องผ่านการฝึกเขาเรียกว่าอะไรไปดำบ่อยๆด้วย แล้วก็สังเกตตัวเองคือมันจะมีวิธีการอยู่อะนะ ซึ่ง พอเราไปดำ freedive แล้วเราชอบหนึ่งคือเขาไม่ให้ dive alone อยู่แล้ว เขาไม่ได้แบบ encourage ให้แบบ ว่ายหรือดำน้ำคนเดียว เพราะมันต้องมีคนคอยช่วยดูว่าเฮ้ยเพราะมันสามารถลงไปแล้วแบบ pass out มันมีเกิดขึ้นได้ คือตอนที่เราเรียนเขาจะมีแบบเคสอะไรเงี้ยให้เราดูว่ามันมี กรณีที่เกิดขึ้นในลักษณะนี้จริงๆนะอะไรเงี้ยเราจะได้ระวัง เขาก็เลย encourage ว่า never dive alone แต่คือด้วยความที่บางครั้งเราก็ไม่ได้ดำลึกเราดำผุดดำว่ายบางทีไป snorkeling แล้วเราก็อยากจะลงไปดูใกล้ๆอะไรเงี้ยก็คือแค่นั้นก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันสบายๆอ่ะมันไม่ต้องแบบ ไปใส่อุปกรณ์เตรียมตัว นู่นนี่นั่นอะไรเยอะแยะอะไรเงี้ย ก็เลยชอบ freedive แล้วก็การที่ลงไปแบบกั้นหายใจปุ๊บอะคือพอเวลาเรากั้นหายใจเราแบบ อยู่กับตัวเอง แล้วก็สังเกตตัวเองอย่างแท้จริงมันเหมือนการทำ meditate หนึ่งอย่างที่แบบเฮ้ย ดีจังเลยอะมันสงบยิ่งกว่าสกูบ้าอีกสกูบ้ามันยังแบบได้ยิน แต่ freedive ก็คือเงียบ เงียบอึบ อึบ อึบได้ยินแค่เสียงแบบมันจะมี ช่วงหนึ่งของลมหายใจมันจะแบบ ขึ้นมาอย่างเงี้ย คือ โอเคเหมือนลมมันจะเริ่มลงหดไปเรื่อยๆแล้วนะออกซิเจนในเลือดแต่จริงๆร่างกายเราอึดกว่าที่เราคิดบางทีเราอาจจะ panic เองแบบ เฮ้ยลมจะหมดหรือแบบเวลาเราว่ายน้ำเยอะๆมันก็จะใช้ออกซิเจนในร่างกายอยู่แล้วถูกปะแต่แบบ มันจะแบบเราต้องค่อยๆเหมือนอยู่กับมันเรียนรู้แต่ใดๆก็คือเราชอบความสงบของการ freedive แบบก็เลยเหมือนไป recharge ไป กลับไปอยู่กับ น้ำอีกครั้ง เราเคยเล่าแล้วเนาะว่าแบบน้ำกับเราคือเป็นอะไรที่ เราเป็นเพื่อนกัน <laughs> เราเป็นแบบเพื่อนสนิทกันที่ ต่อให้เจออะไรเมื่อไหร่ที่เรากลับไปอยู่กับน้ำปุ๊บเราก็จะรู้สึกดีขึ้นมาทันที อันนี้คือแบบความอัศจรรย์ เหมือนน้ำจะคอยฮีลเราตลอดเวลา อันนี้คือสิ่งที่เรารู้สึกแบบ มันจะมีบางคนแบบ เจอเรื่องอะไรในชีวิตก็จะไปนั่งใต้ต้นไม้หรืออะไรลมนั่งตากลมหรืออะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่สำหรับเราก็คือการลงไปในมหาสมุทรด้วยนะ ไม่ใช่ว่าแค่น้ำเฉยๆแบบแช่น้ำในอ่างก็คือ มันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยต้องมหาสมุทร ลงไปดำน้ำ back to Mother Nature อะไรเงี้ยแล้วโอกินาว่าคือน้ำใสมากทุกคนมันสวยมาก คือตอนแรกเราเกือบจะอัดพอดแคสต์ทันทีหลังจากที่เรากลับมาเลยนะ เพราะว่าตอนนั้น เป็นช่วงที่ overwhelm มากๆ กลับมาเราแฮปปี้มากๆ เพราะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันดีจังเลย เราได้เจอแบบ คน community เดียวกันที่ดำน้ำด้วยกันด้วยพี่ๆที่แบบไปทริปด้วยกันมาก็คือทุกคนน่ารักแบบ energy ดีจังเลยอะแบบมัน positive แล้วมันบอกไม่ถูกมันอิ่มเอมมันกลับมาแล้วมันพร้อมลุยทุกอย่างเลยอะเข้าใจความรู้สึกนั้นปะแบบมันพร้อมที่จะทำพร้อมที่จะสู้พร้อมที่จะแบบใช้ชีวิต ต่อให้ดีอะมันเป็น energy แบบนั้นเลยอะแล้วไอ้ธรรมชาติสิ่งที่เราเห็นแบบ มันสวยงามจังเลยแบบปลาแล้วก็คือน้ำมันใสแบบ visibility มัน40เมตรทุกคนเราเห็นยันลงไปแบบคือไม่ถึงก้นทะเลมันก็จะเวอร์ไปแต่คือแบบ ไอ้ปะการังมันเป็นชั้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 นลงไปคือเราเห็นยันตรงนั้นเลยอะทุกคน มันแบบ มันไม่มีที่สิ้นสุดมันเหมือนเราอยู่บนยอดเขาอะแล้วเราเห็นไล่ ภูเขาลงไปอะจากด้านบนลงไปอะเข้าใจปะคือมันไม่เหมือนกับการที่เรามองภูเขาเราเงยขึ้นใช่ปะแต่แบบเราดำน้ำอะคือเราเหมือนอยู่บนยอดเขาแล้วเรามองลึกลงไปแล้วเราเห็นความลึกของภูเขาอันนั้นน่ะ แล้วมันเป็นชั้นของปะการังมันไม่ใช่แค่ ก้อนหินหรือต้นไม้เฉยๆ คือปะการังเหมือนเป็นต้นไม้แล้วก็มีปลาน้อยปลาใหญ่มากมายว่ายน้ำเป็นฝูงเอยเป็นอะไรเอยแบบ มันหลากหลายไปหมดแล้วมันอุดมสมบูรณ์จังเลยปลาแบบ คือ ก็คือแค่ปลาจริงๆอะแล้วเราแบบ เรากลับมาแล้วเราเสียใจที่แบบ มันสวยจนเราไม่อยากให้มันหายไปเข้าใจปะคือถ้าพูดตอนนั้นคือร้องไห้มีวิดีโอด้วย คือร้องไห้เลยเพราะว่ารู้สึกว่า สิ่งนี้ไม่ควรหายไปอะ เราโลกมันร้อนทุกคนมันร้อนขึ้นทุกวันแล้วมันทำให้ ปะการังฟอกขาวเคยเห็นใช่ปะที่ Great Barrier Reef หรือหลายๆที่ที่แบบมันเคยสวยงามตอนนี้มันเริ่มแย่ลงแล้วปะการังฟอกขาวคือรายการที่ คือบ้านของปลาคือปลาจะอาศัยอยู่ในปะการังในโขดปะการังเหล่านั้น แล้วการที่ฟอกขาวมันคือการที่แบบเหมือนมันไม่ได้เป็นที่ที่อุดมสมบูรณ์ที่สามารถให้อาหารและเป็นที่พักพิงสำหรับปลาได้อีกต่อไปแล้ว แล้วปลาจะไปอยู่ไหนเข้าใจไหม แล้วใครทำใครเป็นคงทำ ก็คือมนุษย์เราทำให้โลกร้อนมันไม่ใช่ปลาแล้วปลาคือแบบถ้าแกลองลงไปดูคือปลามันคือไอเออคือไอโง่ ตัวหนึ่งที่มันไม่ได้รู้อีโหน่อีเหน่อะไรเลยแล้วทำไมถึงแบบ ต้องเกิดสิ่งนี้กับพวกเขาเข้าใจปะมันคือวงเวียนชีวิตหรืออะไรอะทำไมแบบมันไม่แฟร์ซะเลยที่โลกร้อนที่เกิดจากมนุษย์มันจะไปทำลายเขาอะเข้าใจปะ เออมัน <laughs> ฉันรู้สึกเสียใจเสียใจจริงๆนะเพราะรู้สึกว่าแบบ มันไม่ได้อะทำไมมันต้องเป็นแบบนี้แบบนี้คือสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นแบบ แล้วความสวยงามแบบนี้มันจะอยู่ได้นานอีกแค่ไหน แล้วเราจะทำยังไงที่จะ protect หรือปกป้องมันไว้ให้มันเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วถ้ามันไม่มีอยู่แล้วคือมันไม่ใช่แค่ว่าเรา ปลาจะตายแต่วันหนึ่งถ้าปะการังหมด ปลาไม่มีคนก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันเข้าใจปะ มันคือวงจรแบบนั้นนะเราต้องรอให้ถึงวันนั้นด้วยเหรอวะแบบ คิดภาพวันนั้นที่แบบปะการังตายหมดแล้วแบบไม่มีปลาเหลือในทะเลเลยมันเป็นอะไรที่แย่มากอะทุกคนมันแบบ ไม่ได้อะมันไม่โอเคอะมันรู้สึกแบบคือมันสวยมากจนน้ำตาไหลแล้วมันรู้สึกว่าแบบอยาก protect เขาอยากให้เขาอยู่กับเราไปเรื่อยๆแล้วการตายการแบบสูญหายการสูญพันธุ์ของเขามันคือเรื่องที่ไม่ควรเกิดขึ้น นั่นคือสิ่งที่เรา <laughs> รู้สึกจากการที่กลับมาจากโอกินาวานะเฮ้ยคิดว่าไม่รู้สึกลึกขนาดนั้นนะยังรู้สึกอยู่เลยอะ คือมัน experience แล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วมันไม่ควรจะ นั่นแหละ เริ่มพูดวน เออ อะไรประมาณนั้น ใดๆก็คือแบบมันแฮปปี้จังเลยมันรู้สึกดีที่ได้ไปต่อให้กลับมาแล้วจะหลังไมค์ก็ตามก็รู้สึกว่าเป็นการหลังไมค์ที่คุ้มค่า แล้วก็ อยากไปอีกบ่อยๆอยาก กระโดดน้ำอยากแบบว่ายน้ำใสๆแบบนั้นมัน สวยมากเลยถ้าใครอยากเห็นก็ไปดูใน Instagram ส่วนตัวของตัวได้นะคือแบบตัวก็จะลงรูปไปในนั้นคือแบบมัน นั่นแหละใดๆคือจริงๆวันเนี้ยไม่ใช่ topic เรื่องดำน้ำที่เราจะมาเล่าให้ฟังด้วยนะมันคือเรื่องอื่นแต่ว่าดูระยะเวลาแล้วก็คือน่าจะต้องปัดไป รอบหน้า มา elaborate ในเรื่องการดำน้ำให้ฟังดีกว่า คือเราอะ ถามว่า คือมันยังไงจะพูดยังไงดี จะเริ่มยังไง คือที่เล่าไปเมื่อกี้ก็คือการ free diving ใช่ปะมันคือการอยู่กับตัวเองแล้วเราว่ามันเป็นส่วนหนึ่งด้วยที่ทำให้เรากลับมาเรารู้สึกแบบเหมือนได้ grounded แล้วก็ได้กลับ มาฟังตัวเองมากขึ้น เพราะเราได้ยินเสียงตัวเอง ดังขึ้นเมื่อแบบโลกมันเงียบ เพราะเวลาเราอยู่กับ คนเยอะๆ หรือว่าอยู่ในเมืองเจอคนมากมาย ออกไป hang out บางคนก็จะรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย hang out มันคือแบบหนทางแก้ไขปัญหาหรือ escape from something แต่สำหรับเราเราไม่เคยคิดอย่างนั้นเลย เราแบบเป็นคนที่ไม่ escape from things ด้วยการเข้าหา แสงสีหรือที่ที่เสียงดังๆ เราจะย้อนกลับมาในที่ที่เงียบๆ แล้วก็คุยกับตัวเองแบบนี้เสมอ แล้วรู้สึกว่าการ meditate ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้เราได้กลับมาอยู่กับตัวเอง การรู้ลมหายใจของตัวเอง การอยู่ใน present เนี่ย คือสำหรับเรานะ คือมันช่วยได้มาก ซึ่งก็คือเป็นการดำน้ำคล้ายๆกับการดำน้ำอีกหนึ่งอย่าง พอไปดำน้ำปุ๊บ มันก็เลยรู้สึกว่า เออ ลมหายใจเราแม่งแบบ มีค่านะเนี่ย หนึ่งลมหายใจของเรา มันลงไปได้แล้วมันทำมัน experience มันแบบได้เจออะไรในหนึ่งลมหายใจ หลายอย่างเหมือนกันเนาะ แล้วพอมันเงียบ มันอยู่กับตัวเองมากๆเข้า มันก็เลยทำให้เราแบบ มันก็มีแค่นี้แหละ เราและเราและเราแค่นั้นเอง ดูเพ้อๆป่ะ <laughs> ก็คือเหมือน ถ้าใครนั่ง meditate ก็จะรู้แบบนั่งสมาธิก็จะพอเข้าใจพอ get feel ว่าการที่แบบ นั่งแล้วมันเงียบ แล้วเราอยู่กับตัวเอง แล้วก็ไม่ได้คิดอะไรด้วย เพราะว่าตอนดำน้ำคือมันคิดไม่ออก เราไม่คิดอยู่แล้ว แล้วลงไปแล้วคือแบบมันอยู่กับปัจจุบันชัวร์ๆแน่ๆ เพราะว่าคิดอะไรไม่ได้ คือเราต้อง duck dive หนึ่งแล้วเราก็คอยต้องแบบมันมีกระแสน้ำใต้น้ำแล้วก็ต้องคอยว่ายดูปลาเห็นสีสัน ไปดูนั่นดูนี่คือมันไม่คิดเหมือน escape ไปจากเรื่องในโลกไปเลยอะในโลกว่าแบบโลกเกิดอะไรขึ้นนะ ตอนนี้เราไม่รู้หรอก ตอนช่วงที่เราไปมีแบบเรื่อง ไซเบอร์อะไรที่มันล่มด้วยเว้ย ก็คือ เหมือนลอยตัวเหนือปัญหานิดนึงนะ เพราะว่าเราไปอยู่ตรงนั้นเราก็แบบไม่ได้รับรู้รับทราบอะไร ยิ่งลงไปในใต้น้ำก็คือแบบอะไรเกิดขึ้น บางคนจะอยู่หลังคอมพิวเตอร์กำลังแก้ระบบอยู่อะไรเงี้ย คือเราก็ไม่ได้รับรู้เรื่องนั้นเลยจริงๆ เพราะว่า เราแทบจะคิดเรื่องอื่นไม่ได้ คือถ้าใครสามารถลงไปดำน้ำ freedive แล้วคิดเรื่องอื่น คิดเรื่องงานได้ คือเก่งมาก เออ มันเวลาเรานอนเรายังคิดเลย get ปะ อย่างเราเงี้ยก่อนนอนเราก็จะ หัวเราก็จะแล่น บางที subconscious mind ของเราก็คือยังคิดอยู่ แต่เรารู้สึกว่าพอลงไปดำน้ำปุ๊บเนี่ย subconscious mind ของเราก็คือไม่คิด พอคิดไม่ได้ คิดไม่ออก เพราะว่าลมหายใจมันจะหมดหรือยัง เฮ้ย ลมเรายังอยู่ไหม มันคือแบบ มันเป็น moment ของแบบ จะอยู่หรือจะตายอะ <laughs> เข้าใจว่าถ้าแบบลมหมดคือกูตายอะไรอย่างเงี้ยพอมันอยู่ moment นั้นปุ๊บมันก็เลยกลายเป็นว่าเราไม่ได้คิดเรื่องอื่นซึ่งมันดี เออมันเราแบบได้เข้าสู่ moment นั้น โดยที่แบบ หลังจากที่เราไม่เคยเข้ามาในจุดนั้นแบบเป็นเวลานานอะเออ ลองถ้าใครอยู่บ้านแล้วอยากแบบ เข้าใจลองไปกั้นหายใจลงในน้ำดูแบบเอาหน้าจุ่มเราจะกั้นได้แป๊บเดียวแหละเพราะว่าสัญชาตญาณของเราจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยการขาดอากาศหายใจคือการที่เฮ้ยเรากำลังจะตายแต่จริงๆแล้วถ้าเราพุชตัวเองนะคือเราก็ไม่แนะนำให้ใครทำที่บ้าน <laughs> ฉันบอกอะไรให้ใครทำอะไรแปลกๆให้เอาหัวจุ่มน้ำคือก็ไปเรียนให้มันเป็นกิจลักษณะหรือว่าแบบฝึกทำให้มันถูกต้องอะนะ แล้ว ก็จะเข้าใจว่าสิ่งที่เราพูดหมายความว่าไง ดีที่ได้ทำแล้วก็ นั่นแหละ ถ้าใครดำน้ำเหมือนกันก็บอกกันได้นะคะไปดำที่ไหนกันอีกดีนะเพราะว่าดูมีหลายๆที่แล้วเราก็อยากเห็นอยากดูเพิ่มอีกคือมันไม่ใช่เป็นฟีลอยากดูแต่เราอยากแบบ คือมันก็อยากดูอยากไปเที่ยวอยากดำน้ำเพราะเราชอบจุ่มตัวในน้ำอยู่แล้วไอ้เรื่องผิวของเราก็คือแบบไม่ได้สำคัญขนาดนั้นนะคือก็สำคัญนิดนึง <laughs> สำคัญไหมคือมันเข้มเลยไหมคือในกล้องมันอาจจะดูไม่ค่อยรู้แต่คือถ้าดูตัวจริงก็คือแบบ เมี่ยม <laughs> ดำเมี่ยมนะแต่ก็คือชินแล้วเพราะรู้สึกว่า แต่เราชอบผิวนี้ว่ะทุกคนแบบ surprisingly เดี๋ยวขยับออกไปนิดนึง คือเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบผิวนี้จังเลยแบบ วันก่อนก่อนที่มันจะหลุดลอกออกมานะเรารู้สึกว่าเฮ้ยผิวนี้ ดีอ่ะมันเรารู้สึกมั่นใจในผิวนี้มากกว่าผิวก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำเพราะว่าผิวก่อนหน้านี้มันจะแบบออกเหลืองๆมันขาว มันไม่ได้ขาวหรอกมันก็คือแทนแต่แทนแบบแทนเหมือนคนที่แทน แต่พยายามจะสว่างขาวขึ้นมาแต่อันนี้คือพอฉันแทนแต่ฉันก็ยังดูแบบ เปล่งประกายเข้าใจปะมันเป็นแบบเวอร์ชันแทนเปล่งประกายก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยผิวนี้โอเคฉันจะ embrace มันฉันจะอยู่กับผิวนี้เพราะฉันรู้สึกว่า ฉันเปล่งประกาย ได้แม้ฉันจะผิวเข้มไม่จำเป็นจะต้องขาวเพื่อที่จะเปล่งประกายเข้าใจไหมเพราะมันจะมีแบบอุ้ยออร่าออร่าเนี่ยคือออร่ามันไม่จำเป็นว่าคุณต้องขาวแล้วคุณจะออร่าเข้าใจไหมมันคือแบบผิวแทนคุณก็ออร่าได้เหมือนกันซึ่งเรารู้สึกกับตัวเองตอนนี้คือเราไม่รู้คนอื่นอาจจะมองว่าเราออร่าหรือไม่แต่สำหรับเราคือเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นผิวที่แบบผิวแทนที่ มีอะไร มีออร่าในตัวเอง ในความรู้สึกของเรา เก็ตปะก็เลยแบบชอบเราจะ embrace ผิวนี้เอาไว้ แต่คือมันก็ต้องใสขึ้นอยู่ดีอะนะแต่คือเราเป็นคนดูแลผิวมาเว้ยถึงแม้ว่าเราจะไปแบบโดนแดดมาเยอะก็คือยังผิวเนียนอยู่เพราะฉะนั้นจงดูแลผิวของตัวเองให้ดีนะทุกคนคือ ผิวขาวผิวแทนคือไม่เกี่ยวเลยแต่ว่าอยู่ที่ว่าเราดูแลแค่นั้นแหละซึ่งเราเป็นคนค่อนข้างซีเรียสกับการแบบดูแลตัวเองมากๆเพราะว่าแม่เราคือพยายามดูแลผิวเรามาให้ตั้งแต่เด็กพอรู้ว่าเป็นคนผิวแทนปุ๊บเนี่ย คนตอนเด็กๆคนก็จะเรียกว่าแบบผิวแบบเป็นคนดำซึ่งแบบ ฮัลโหลสีดำก็คือสีดำนี่สีดำฉันไม่ใช่สีดำเพราะฉันเลิกเรียกว่าฉันผิวดำเพราะฉันไม่ได้ผิวดำเข้าใจไหม ตาบอดสีหรือเปล่าตาบอดสีแน่ๆ สีดำ สีแทนสีน้ำผึ้งหรือใดๆสีน้ำตาลอะไรก็คือยัง make sense กว่าถ้าเป็นสีน้ำตาล แต่ไม่ใช่สีดำ <laughs> โอเคไหม ก็เพราะฉันเลิกเรียกว่าตัวดำ ก็ นั่นแหละแต่ก็ไม่สนใจแล้วจะเรียกตัวดำก็เรื่องของเธอเพราะว่าฉันรู้ว่าฉันไม่ได้ตัวดำ <laughs> เพราะฉันไม่ได้ตาบอดสีนี่คือสีดำนี่คือสีแทน นั่นแหละก็สนับสนุนให้ทุกคน embrace สีผิวของตัวเอง นะคะเพราะว่าสีไหนก็สวยได้ถ้าเราภูมิใจในตัวเองคือมันไม่ได้อยู่ที่คนอื่นอะเรารู้สึกอย่างนั้นอะ คนคือแต่ก่อนอาจจะใช่เราอาจจะคิดอย่างนั้นใช่เราคิดอย่างนั้นจริงๆเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเรา ถ้าเราสีผิวอย่างนี้แล้วเราไม่ได้รับการยอมรับเราก็คือ เฮ้ยไม่ได้สังคมไม่ยอมรับผิด แต่เดี๋ยวนี้ก็เป็นเวอร์ชันว่าแบบ สังคมยอมรับไหมไม่ทราบ แต่ฉันยอมรับในตัวเองก็คือ แค่นั้นจบ period <laughs> ฉันยอมรับตัวเองจบ period คือวันนี้เพิ่งฟัง podcast ของ Bretman Rock ไม่รู้ใครรู้จักหรือเปล่า Bretman Rock ก็คือแบบเป็น อินฟลูเอนเซอร์ที่แบบดังมากๆเป็นคนฟิลิปปินส์ที่เป็น American Philippines ที่อยู่ที่ฮาวาย นางก็แบบ คือนางเป็น นางสวยอะคือนางเป็นเก้งที่สวยอะแล้วนางไม่ได้ ศัลยกรรม แล้วไม่ได้พยายามที่จะ fit in หรือเป็นเหมือน beauty standard อะไรเลย แต่ฉันรู้สึกว่าเขาสวยจังเลย เปล่งประกาย มีลุค มีออร่าของเขาเองอะซึ่ง เขาน่าจะผิวเดียวกับเราเนี่ยแหละ เพราะเขาก็แบบอยู่ทะเลอะไรอย่างงี้เหมือนกัน แล้วก็เป็นคนออกกำลังกายดูแลตัวเองทั้งทาง appearance และ spirituality ทางจิตใจต่างๆอะไรเงี้ย อยู่กับสัตว์ grounded แบบมากๆอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่านั่นเป็นตัวอย่างของคนที่เปล่งประกายออกมาจากข้างในจริงๆ โดยที่ไม่ต้องพยายามจะไป fit beauty standard อะไรอะนะ ซึ่งลองไปดู Bretman Rock คือสวยจังเลยเปล่งประกายสวยๆอะเข้าใจว่าคือมันพูดได้เลยว่าแบบสวยอะแบบ look good look good แบบจริงๆอะโดยที่เขาแบบ เขาก็ไม่ได้พยายามจะเป็นเหมือนใครด้วยนะเขาก็เป็นเขาอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ยมันก็ไม่จำเป็นต้องไปพยายามให้เป็นเหมือนใครปะวะหรือว่าบางทีเราดาวน์เพราะเราแบบเขาสวยจังเลย เราไม่สวยเราเอาอะไรมาวัดใครบอกว่าไม่สวยแล้วอะไรสวย ใครบอกว่าอันนั้นสวย ความสวยคืออะไร กลับไปที่ปรัชญาความสวยคืออะไรเรารู้ได้ไงว่าอันนั้นสวยเรารู้ได้ไงว่าอันนี้ไม่สวยใครบอกอีนี่บอกอะไรอีนี่รู้ได้ไงว่าสิ่งที่เขาบอกคือสวยแล้วมันรู้ได้ไงว่าสิ่งที่ มึงเห็นอยู่มันไม่สวย ไหนเอาอะไรมาชี้วัดใครบอกว่าไหนไม่ดีอันไหนดี มันไม่มีคำตอบเพราะฉะนั้น ก็ เราสวย <laughs> จบ จบเลย period เพราะว่าคือถามว่าเราเอามาจากไหน เอามาจากตัวฉัน ฉันรู้สึกว่าฉันสวย ก็คือจบ เราไม่ได้ไปเอามาจากใคร เข้าใจปะแล้วเราก็ไม่ได้ไปว่าใครว่าเขาแบบไม่สวย เก็ตไหม เพราะฉะนั้นแบบถ้ามีใครมาว่าเราไม่สวยก็คือเราก็รู้สึกได้ว่า เรายังไงอ่ะ มันก็ไม่ได้กระทบกระทั่งอะไรกับเรา เพราะถ้าเราเชื่อว่าตัวเองแบบ ไม่ได้เป็นอย่างนั้น เราก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นเว้ย เข้าใจไหม เพราะมันไม่มีบรรทัดฐานอะไรทั้งนั้นในชีวิตอะ ในโลกของเราในความเป็นมนุษย์ของเรา มันไม่มีว่าไม่มีสิ่งที่เป็นมาตรฐานชี้วัด มันอาจจะมี beauty standard ในสังคมนั้นๆ แต่แบบเอาเข้าจริงนะ มันไม่มีหรอก ถ้าคือสวยก็คือสวย แค่นั้นนะ Bretman Rock เหมือนใครอะก็ไม่เหมือนใครถูกปะ แล้วทำไมฉันถึงมองว่าเขาสวย I don't know. I cannot answer, but she's beautiful. Period. Right? แค่นั้นเองนะ นั่นแหละ แล้วอยู่ดีๆฉันมาเป็นโค้ช encourage ให้ทุกคนเชื่อว่าตัวเองสวย ในจะ give อะไรตรงนี้ล่ะ <laughs> นั่นแหละ วันนี้ก็ประมาณนี้ พอแค่นี้ ก็คอมเมนต์กันได้เหมือนเดิมนะคะ แบบ อุ๊ย อยู่ดีๆ คนก็เข้ามา ทุกคนก็เข้ามาดูใน YouTube ของเราเยอะแยะ ขอบคุณมากๆสำหรับการตอบรับที่ดี แล้วก็ที่ชอบดูนะคะ แต่ก็ดีใจทุกครั้งเวลาที่ทุกคนแบบมี reaction กับสิ่งที่เตยทำ พอรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย มี feedback มีการตอบโต้ มันคือมันได้รับอะไรจริงๆ แล้วก็เลยตอบโต้กลับกันมา ชอบไม่ชอบบอกได้ เล่าได้หมดเลย เพราะว่านั่นแหละ <laughs> ฉันเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน episode หน้านะ วันนี้ขออนุญาตอาทิตย์นี้ยุ่งมาก ต้องไปทำนู่นทำนี่นะ ไม่รู้กลับมาคือยุ่งยุ่งแบบยุ่งมาจากไหนวะ งานการก็ไม่มีทำแต่ว่ายุ่งมากจริงๆ ก็นั่นแหละ ไว้เจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะ วันนี้ไปก่อนละ บ๊ายบาย.